สวัสดีครับทุกคน นี่นะครับวันนี้เรามาดูไดโนเสาร์อาบแดดกันนะครับ นี่ขึ้นไปอาบแดดกันบนพุ่มไม้เลยนะครับ มีเจ้าตัวไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า นี่นะครับ ให้ดูภาพรวมก่อน เจ้าตัวแรกนะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือเทอริซิโนซอรัสนะครับ ไดโนเสาร์มีขนแล้วก็มีเล็บที่ยาวมากนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับเป็นไดโนเสาร์กินพืชนะครับ แต่เล็บยาวมาก มาดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือเจ้าสไปโนซอรัสนะครับ สไปโนซอรัส นี่นะครับ ก็สีสันสวยงามตัวไม่ใหญ่มาก ตัวขนาดกลางๆนะครับ มาดูอีกตัวนะครับ เป็นสไปโนซอรัสอีกตัวหนึ่งนี่นะครับ ก็ตัวแรกจะสวยกว่านะครับ ก็มาดูกันให้ดูอ่ะตกนิดนึงสักครู่นะครับ นี่ก็จะถ่ายคู่กันให้ดูหน่อยนะครับ นี่ยืนคู่กันเลย เจ้าตัวบนจะสวยกว่าอีกนะครับ ก็ 3 ตัวมาดูตัวต่อไปดีกว่านะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือ TyrannosaurSpinosaurStegosaurTorvosaurPteranodonDimetrodon นะครับ ก็ตัวนี้อาจจะไม่ใช่เจ้าทีเร็กนะครับ แต่เป็นไทแรนโนซอรัสสายพันธุ์อื่นนะครับ ก็มีญาติห่างๆเยอะนะครับ มาดูตัวต่อไปกันดีกว่านะครับ ตัวที่ 4 นะครับ หรือตัวที่ 5 เนาะก็นี่นะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือเจ้าสเตโกซอรัสนั่นเอง ดูครีบหลังดูหนามของมันนะครับ ก็ผ่านไปตัวที่ 5 แล้วนะครับ ตัวที่ 6 กันดีกว่า นี่นะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือทอวอซอรัสนะครับ ไดโนเสาร์ไม่ดังนะครับ แต่ว่าความจริงแล้วของมันตัวของมันนี่ถือว่ารุ่นน้องไทแรนโนซอรัสเล็กเลยนะครับ ขนาดเล็กกว่านิดเดียวเอง ตัวต่อไปดีกว่านะครับ นี่ไดโนเสาร์บินได้กันบ้าง เจ้าตัวนี้ก็คือเทราโนดอนนะครับ ก็ความกว้างของปีกมัน wingspan ก็น่าจะประมาณเกิน 10 เมตรด้วยนะครับ มาดูตัวสุดท้ายกันดีกว่านะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือ Dimetrodon นะครับ เจ้าไดโนเสาร์ใบพายนะครับ ก็เจ้าตัวนี้อายุเยอะมากนะครับ 250 ล้านปีก่อน นี่นะครับ วันนี้เราก็มาดูไดโนเสาร์อาบแดดกัน ก็ได้เรียนรู้จากไดโนเสาร์กันไปด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณที่ติดตามกันด้วย ขอบคุณมากครับทุกคน สวัสดีครับ